ลุงแกเล่าให้ฟังนะ ว่าลูกสาวแกมีปานแดงรูปหัวใจที่ไหล่ซ้าย บังเอิญมากเลยอะตรงกับลุงแกเลย
ร้อนจริงๆเลย
เฮ้ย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 รถไม่มีเบรกเลย ลบลบลบ
Oh my god!
ลบลบ
โอ๊ย เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย ร้อนก็ร้อน บ้านลุงอยู่ไหนก็ไม่รู้ ทำไมน้ายีไม่กลับมาพร้อมกันเนี่ย
มาหาใครจ๊ะ
ตกใจอะไรยะลุงไม่เคยเห็นคนสวยหรือไง แล้วนี่ ลุงเป็นใครเนี่ย
ดาวใช่ดาวไหมเนี่ย
ลุงคือลุงตุ๋ยเหรอ สวัสดี
ไหว้พระเถอะจ้ะ
ไหนอะพระ
อ๋อ มันเป็นคำเปรียบเปยของคนไทยเราอะจ้ะ
อ๋อค่ะ นี่แค่วันแรกยังคุยกันไม่เข้าใจเลยจะรอดไหมเนี่ย
งั้นหนูเข้าบ้านก่อนนะ ไป เดี๋ยวลุงเตรียมอาหารมาให้
ค่ะ โอ้ my gosh เฮ้ย เฮ้ย ทำไมนายอีกไม่รับสายเนี่ย เฮ้ย คืนนี้ฉันต้องนอนที่นี่จริงๆเหรอ เฮ้ยแอร์ก็ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่ ก็ไม่มีอ่ะ
อ้าวกับข้าวมาแล้ว
บ้าไปแล้วแน่ๆเลยฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ยร้อนคันเหม็นกลิ่นคนแก่โอ๊ยอาหารก็ low class สุดๆเลยอีใครจะไปกินลงอ่ะ ลุงคะ ที่นี่มีเครื่องทำน้ำอุ่นไหมคะ
เครื่องทำน้ำอุ่นไม่มี
แล้วหนูจะสั่งซื้อได้ที่ไหนคะ เดี๋ยวลุงไปจัดการให้ทีหนึ่งนะคะ
งั้นลุงไปต้มน้ำให้หนูอาบก่อนละกัน หนูก็กินข้าวรอไปก่อนนะ มาแล้วมาแล้วฟัดฟัดเนี่ยมาแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะ
Breakfast ค่ะ ลุงคะ เมื่อไหร่เครื่องทำน้ำอุ่นจะมาส่งสักทีล่ะคะ อ๋อ แอร์ด้วยนะคะ
อาบน้ำอุ่นนะผิวมันจะแห้งนะลูกลุงเลยไม่ได้ซื้อ
นี่ลุงไม่ได้สั่งเหรอคะ น่ารำคาญอ่ะ หนูจะกลับไปอยู่กับน้ายีละลุงไปส่งหนูเดี๋ยวนี้เลย
ตอนนี้ ไม่มีใครติดต่อนายีได้เลยนะ นายีเขาคงยุ่งอยู่กับงาน จะกลับตอนนี้ก็ยังไม่ได้นะลูก
เราจะให้หนูทนอยู่แบบนี้เหรอคะ โอ๊ย ไม่ไหวอ่ะเบื่อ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 ไม่ชอบเลยอ่ะ
ไปทำสวนกับลุงไหม
No way ค่ะ ลุงคะ ฉันจบนอกมานะคะ จะให้ไปทำงานขี้ข้าแบบนั้นอ่ะ ไม่ได้หรอกค่ะ อย่างหนูเนี่ย ต้องทำงานในห้องแอร์เท่านั้น เฮ้ย ทำไมมันรสชาติอุบาทขนาดนี้ล่ะคะไม่อร่อยเลยอะทำไมลุงไม่ซื้อแบบพรีเมียมมาล่ะคะ
ดาวลูก ลูกทำไมทิ้งแบบนี้มันหลายตังค์นะน่ะเปลี่ยนมาตั้งหลายร้านแล้วอะ ไม่ชอบสักร้านเลยเหรอ
ไม่ได้เรื่องสักอย่าง
ดาวทำไมทำแบบนี้อะลูก
ลุง ลุงโกหกหนูใช่ไหม จริงๆแล้วนายอะไม่ได้งานยุ่งหรอก แต่เขาส่งหนูมาดัดนิสัยที่นี่ใช่ไหม ทำไมอะ ทำไมหนูต้องมาอยู่กับลุงแก่ๆแบบนี้ด้วยฮะทำไม
เสียงดังอะไรไปสามบ้านแปดบ้านลุงตุ๋ย ลุง ลุง ลุงตุ๋ย ยืนงงอะไรล่ะไปเอายาดมมาสิ ลุง เร็วสิ อยู่ตรงนู้น ลุงตุ๋ย ลุงตุ๋ยคะ เดี๋ยวอีกสักพักแกน่าจะดีขึ้นแล้วแหละ
ขอบคุณนะคะ ไม่งั้นฉันคงทำอะไรไม่ถูกแน่เลยอะ
ไม่เป็นไร ปกติเนี่ยพี่ก็มาเที่ยวหาลุงตุ๋ยบ่อย นี่น้องเป็นลูกสาวของลุงตุ๋ยใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ เป็นหลานนะคะ
อ๋อ พี่ก็นึกว่าลูกสาวแกมาเที่ยวหา เห็นแกเล่าให้ฟังว่าแกมีลูกสาวอยู่คนนึง เวลาเล่าให้ฟังนะ แกก็ชอบยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เออ นี่แกบอกว่าลูกสาวแกเพิ่งเรียนจบด้วยนะ อายุรุ่นราวคราวเดียวน่าจะพอๆกับน้องนี่แหละ ยังไง พี่ฝากบอกลูกสาวแกด้วยนะว่าให้มาเที่ยวหาแกบ้าง แกคงดีใจอ่ะ
หนูไม่รู้จักหรอกค่ะ หนูโตที่ประเทศจีนนะคะ
อ๋อ เออ ลุงแกเล่าให้ฟังนะว่าลูกสาวแก มีปานแดงรูปหัวใจที่ไหล่ซ้ายบังเอิญมากเลยอะตรงกับลุงแกเลย
อ๋อ ค่ะ
โอ้ยกี่โมงแล้ววะเนี่ย เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
ขอบคุณค่ะ
ดาว เป็นอะไรลูกร้องไห้ใครทำอะไรลูกบอกลุง
หนูทำขนาดเนี้ย ทำไมไม่ว่าหนูสักคำ ทำไมไม่ตีหนูที่หนูดื้อ ทำไมต้องอดทน ทำไมต้องเหนื่อยอยู่คนเดียวอะ
คือ
ทำไมต้องยอมนอน เหงื่อท่วมตัวด้วย อยู่บ้านโทรมๆแบบนั้นน่ะ แล้วให้หนูอยู่ห้องแอร์มีชีวิตที่สุขสบายล่ะคะ
หนูรู้ได้ยังไง
ทำไมอะทำไมต้องทนเหงาอยู่คนเดียวแบบนี้ด้วยอะ
พ่อขอโทษ พ่อไม่อยากให้หนูมาลำบากเหมือนพ่อ
ยี
ฮะ
เฮ้ยพี่ได้ข่าวว่าแกจะย้ายไปอยู่เมืองนอกกับผัวแกใช่ไหม พี่ฝากเอาลูกพี่ไปเลี้ยงด้วยสินะพี่ไหว้แล้วนะ คือช่วงนี้ พี่กำลังโดนไล่ล่าอยู่
ฉันเคยเตือนพี่แล้วใช่ไหมให้พี่เนี่ยอย่าไปยุ่งกับพวกพ่อค้าขายยานั่นน่ะ
แล้วจะทำยังไงได้เราอยากได้ปลาใหญ่มันก็ต้องเสี่ยง
เห็นไหมล่ะทีเนี้ยต้องหนีหัวซุดหัวซุนกลายเป็นผีไม่มีสารเลยเนี่ยโอ้พี่ไม่สงสัยตัวเล็กเหรอ
ก็เพราะอย่างนี้ไง พี่ถึงเอาลูกมาฝากแกเลี้ยงอ่ะ นะนะพี่สัญญา ว่าพี่จะโอนค่าเลี้ยงดูมาให้ ช่วงเนี้ย พี่คงต้องหลบไปอยู่ในป่าก่อน ในที่สุดพวกมึงก็ถูกจับ ฮัลโหลยีตอนนี้ไอ้พวกพ่อค้ายาถูกทางการกวาดล้างหมดเรียบร้อยแล้วนะ ไอ้เสี่ยกวงกับลูกน้องมัน ถูกจับไปหมดเลย ตอนนี้ฉันปลอดภัยแล้วนะ ฉันไม่จำเป็นต้องหลบหลบซ่อนๆอีกแล้ว ลูกดาวฉันเป็นไงบ้าง
โตแล้วพี่ น่ารักน่าชัง แต่ดื้อเหมือนพี่เลยนะ ทำไมโทรมานี่จะขอคืนเหรอ
เปล่า ฉันคิดถึงมัน ฉันก็เลยโทรมาถามไถ่ แต่ฉันไม่คิดจะรับมันมาอยู่ด้วยหรอกนะ อยู่กับแกนั่นแหละดีแล้ว ชีวิตมัน จะได้ดีขึ้น
เออพี่ แล้วถ้าดาวมันถามถึงพ่อล่ะ
ฝากบอกมันด้วยว่า พ่อมันตายแล้ว
โกรธพ่อไหมลูก พ่อขอโทษ พ่อมันเป็นคนที่ไม่เอาไหน
หนูต่างหากที่ต้องขอโทษอ่ะ หนูมันเห็นแก่ตัว ใช้พ่อสารพัด หนูเอาแต่ใจตัวเอง หนูขอโทษนะพ่อ หนูดีใจนะ ที่หนูมีพ่อแบบพ่ออ่ะ พ่อหนูอะ น่ารักแล้วก็ใจดีมากๆเลย พ่อ พ่อเหนื่อยมามากแล้ว จากเนี้ยให้หนูดูแลพ่อนะ